สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องOMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-POP นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงรายการ Queendom ซีซั่นที่ 2 กัน ซึ่งในวันนี้นะครับก็จะเป็นการแข่งขันในรอบ final กันแล้ว แต่ว่าแฟนๆบางส่วนนะครับก็ได้มีการออกมาพูดถึงแล้วก็ยังคงสงสัยกันว่าทำไมในกติกาของรอบการแข่งขันรอบ final นี้นะครับคะแนนเนี่ยถึงได้สูงขนาดนี้ทางรายการแล้วก็ 엠넷 นั้นเนี่ยกำลังทำอะไรกันอยู่ เพราะว่าคะแนนก่อนหน้านั้นนะครับก็ไม่ได้สูงมากมายขนาดนี้แถมกติกาในรอบนี้เนี่ยยังค่อนข้างแปลกๆไปด้วยด้วยคะแนนทั้งหมดนะครับในรอบ final นั้นมีอยู่ทั้งหมด 60,000 คะแนนเต็ม ซึ่งก็ถือว่าเป็นคะแนนที่เยอะมากๆเมื่อเทียบกับรอบการแข่งขันใน 3 รอบที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ รวมไปถึงกติกาในการให้คะแนนในครั้งนี้นะครับมีการนำเอายอด stream จาก Spotify เนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย หลังจากที่ได้รับรู้เกณฑ์การให้คะแนนของรายการมานะครับแฟนๆบางส่วนเนี่ยก็ออกมาพูดกันว่าทำไมทางรายการนั้นถึงให้คะแนนที่แปลกไปแบบนี้ ซึ่งการ stream ใน Spotify รวมไปถึงคะแนนโหวตนะครับจากทั่วโลกเนี่ยถ้าหากวงไหนที่มีแฟนคลับอินเตอร์มากเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะได้เปรียบไปกับคะแนนโหวตนะครับนอกจากนั้นเนี่ยคะแนน 60,000 คะแนนนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยเลยที่สำคัญมากๆที่อาจจะทำให้การแข่งขันในครั้งนี้พลิกเกมขึ้นมาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นทีมไหนก็ตามที่มีอันดับหรือว่าคะแนนสะสมมาตลอดการแข่งขันเนี่ยไม่ได้มากมายขนาดนั้นนะครับแต่ว่าถ้าหากในรอบการแข่งขันใน final ครั้งนี้สามารถทำคะแนน 60,000 คะแนนนี้ไปได้หรือใกล้เคียงกับ 60,000 คะแนนมากที่สุด ก็จะสามารถชนะไปได้เลยถือว่าเป็นการพลิกเกมที่แบบน่าตกใจมากๆเลยในรายการนะครับและก็ยังมีนะครับที่บอกว่าคะแนนในการแข่งขันไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่รอบแรกมาจนถึงรอบล่าสุด คะแนนของแต่ละทีมที่สามารถสะสมไว้ได้นั้นมันยังจำเป็นอยู่หรือเปล่า ถ้าหากว่าในรอบ final นั้นคะแนนที่สามารถจะได้มานั้นอยู่สูงขนาดนี้ มันสามารถที่จะชนะการแข่งขันทั้ง 3 รอบมาได้เลย บางทีมนั้นจากการแข่งขันในแต่ละรอบได้มาไม่ถึงครึ่งของครึ่งของคะแนนที่ให้มาด้วยซ้ำเมื่อนำมารวมกันทั้งหมดเนี่ยยังไม่ได้ถึงครึ่งของ 60,000 คะแนนนี้เลย แต่ถ้าสามารถทำคะแนนในรอบ final ได้เกินครึ่ง นั่นแปลว่ามีสิทธิ์ที่จะชนะขึ้นไปสูงมากๆ และก็ยังมีนะครับที่บอกว่าคะแนน 60,000 นี้ค่อนข้างจะสำคัญมากๆเลย แต่ว่าคะแนนในรอบอื่นๆนั้นก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่สำคัญเช่นกัน ถ้าหากว่ามีคะแนนที่สะสมไว้แล้ว มันก็แปลว่านั่นเรามีบุญเก่าที่ยังสะสมไว้อยู่ เมื่อคะแนนในการแข่งขันรอบ final นี้ได้มาเท่าไหร่ก็นำมาบวกเพิ่มกัน ดังนั้นแสดงว่าคนที่มีบุญเก่าสูงมากๆ อย่างคนที่ได้อันดับดีมาโดยตลอดก็มีสิทธิ์ที่จะชนะเยอะขึ้นไปอีก ฉันคิดว่ามันก็แฟร์ดีเหมือนกันนะกับการแข่งขันแบบนี้ ซึ่งคะแนนนะครับในแต่ละรอบเนี่ยก็จะมีทั้งคะแนนที่มาจากยอด YouTube นั่นก็คือยอดกดไลค์ยอดวิวต่างๆ รวมไปถึงคะแนนโหวตนะครับจากการแข่งขันก็รวมกันเป็นยอดสะสมอย่างละ 5,000 และก็ยังมียอด stream จาก Spotify นะครับที่ได้มาจากเพลง Comeback ที่ปล่อยไปนะครับซึ่งเป็นเพลงที่จะใช้ในการแข่งขันรอบ final นี้นั่นเองเป็นเพลงใหม่ของแต่ละทีมนะครับที่ปล่อยออกมาให้แฟนๆนั้นเนี่ยนำมา stream เพื่อแลกกับคะแนนโหวตนะครับ1ยอด stream ต่อ1 ID ต่อ1วันโดยคะแนนในช่องนี้เนี่ยก็จะสามารถนำไปใช้ด้วยกันทั้งหมดอยู่ 20,000 คะแนนนะครับและก็ยังมีคะแนนจากการโหวตสดนะครับในการแข่งขันวันนี้ที่เป็นแบบไลฟ์เนี่ยซึ่งก็ถือว่าคะแนนแรกนั้นก็ยังจำเป็นอยู่ดีนะครับยิ่งถ้าใครเนี่ยได้อันดับที่สูงๆมีคะแนนรอบแรกๆนั้นเนี่ยสะสมมามากๆแล้วพอมารวมกับรอบแข่งขันรอบสุดท้ายนี้ก็อาจจะทำให้ชนะไปได้ด้วยเช่นกันแต่ก็ยังมีแฟนๆบางส่วนนั่นแหละครับที่ออกมาบอกว่าคะแนนในการแข่งขันของรอบ final นั้น 60,000 คะแนนเป็นคะแนนที่สูงมากๆและกติกาที่ทาง 엠넷 และก็รายการนั้นตั้งออกมาเนี่ยก็ทำให้บางทีมนั้นสามารถพลิกเกมกลับมาชนะได้เลยทั้งๆที่อาจจะไม่ได้อยู่ในอันดับที่ดีมาโดยตลอดซึ่งก็ถือว่าก็ต้องมาลุ้นกันนะครับมันเป็นอะไรที่น่าลุ้นมากๆแฟนๆอีกหลายๆคนเลยก็บอกว่านี่คือเสน่ห์ของรายการแข่งขันแบบนี้ที่กติกานั้นจะมีการเปลี่ยนใหม่หรือมีอะไรอัปเดตมาให้แฟนๆแล้วก็ผู้เข้าแข่งขันนั้นได้ลุ้นกันอยู่ตลอดเวลาและในซีซั่นนี้นะครับก็คาดเดากันได้ยากจริงๆว่าทีมไหนจะชนะไปนะครับเพราะว่าคะแนนแต่ละรอบนั้นเนี่ยก็แทบจะสวิงไปสวิงมาเลยความนิยมของทุกทีมนะครับแฟนๆทั้งในเกาหลีแล้วก็ฝั่งอินเตอร์เนี่ยต่างเชียร์แล้วก็สนับสนุนกันมากๆเลยก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยใครที่จะได้มงจากรายการ Queendom ซีซั่นที่ 2 นี้ไปยังไงก็มารอติดตามกันนะครับในวันนี้แล้วกับการแข่งขันรอบ final จาก Queendom ซีซั่นที่ 2 สำหรับใครเนี่ยที่เป็นแฟนคลับรายการนี้นะครับรู้สึกยังไงกันบ้างมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับคะแนนในรอบ final 60,000 คะแนนนี้ก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ช่องของเราไว้ด้วยนะครับทุกคนสวัสดีครับ